สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นักสู้พเนจร นักสู้ที่ยังไม่อยากปรากฏชื่อนะครับ อยากต่อสู้ อยากเทียบชั้นกับอาจารย์ปู่นะครับ มาพบกันเลยนะครับ กระดานที่หนึ่งเป็นยังไง นักสู้พเนจรคนนี้ นะครับ ก็ มาติดต่อไว้ เข้าคิวไว้นะครับ แล้วก็ได้โอกาสวันนี้ เลือกชั้นเทียบชั้นกับอาจารย์ปู่เลยนะครับ จะสามารถทำอะไรอาจารย์ปู่ได้ไหม ทุกคนย่อมรู้ดีว่า เซียนออนไลน์เนี่ยอาจารย์ปู่ก็เป็นหนึ่งละที่สุดยอดที่จะ ข้ามหรือผ่านได้ง่ายๆนะครับ มาวันนี้เป็นไงกระดานที่หนึ่งนะครับ นักสู้พเนจร ผู้ยังไม่อยากปรากฏชื่อ ก็คงจะรอตอนที่มีชื่อเสียงแล้วที่มีฝีมือปรากฏแล้วจึงจะประกาศชื่อนะครับ โอ้ ได้กินไหมอาจารย์ปู่ก็สกัด ป้องกันไว้นะครับ กระดานนี้เป็นยังไงนะครับ เหมือนเซียนพเนจรหรือว่านักสู้พเนจรจะเพลียงพล้ำ จะแก้ไขอะไรได้ไหมอาจารย์ปู่เข้ากิน นักสู้พเนจรก็แลกค่าฮอตนะครับ แต่ว่า หมากเสียเปรียบ นะครับ ก็จะพยายามผลักตัวเองเข้าฮอตแต่ว่า อาจารย์ปู่ได้เปรียบตัวนะครับ แล้วก็จะเข้าฮอตเหมือนกัน อาจารย์ปู่เข้าฮอต นักสู้พเนจรก็เข้าเช่นเดียวกัน จะทำไงนะฮะถ้าอาจารย์ปู่กิน อีกตัวก็ หมดสภาพแล้วสำหรับนักสู้พเนจร แต่ว่าก็คงจะยากเหมือนกันที่จะได้กินตัวที่ อยู่ในจุดเสี่ยงนี้นะครับ ก็คงจะ ป้องกันตนเอง อย่างหนักสำหรับ นักสู้พเนจรครับ อาจารย์ปู่ก็ดูแล้วก็จะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเดินไปเดินมาสุดท้ายก็หมดเวลา อย่างนี้นะครับ เหลือ25ตา ที่จะสู้กันนะเหลือ23ตา นะครับบอกได้เลยว่าถ้าเป็นเช่นนี้ เดินอยู่อย่างนี้นะครับ อาจารย์ปู่ก็ไม่กล้าออกเหมือนกันนะครับสองตัวค้ำกันอยู่นั้นก็ไม่กล้าออกถ้าออกก็กลัว นักสู้พเนจร เข้าฮอตสองตัวก็จะลำบากนะครับ ก็เดิน ป้องกันไปป้องกันมา จน หมดเวลานะครับซึ่งจะทำให้เสมอกันนะครับ โอ้ถือว่านักสู้พเนจรนี้ ฝีไม้ลายมือก็สามารถค้ำอาจารย์ปู่ไว้ได้ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับกระดานที่หนึ่งนะ ก็คงจะเสมอกัน นะครับถ้าเป็นเช่นนี้นะครับเสมอกันแน่นอน ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม หมากฮอตออนไลน์ที่มหาเก้า ทำคลิปไว้นะครับทำคลิปไว้ก็ เพื่อให้พี่น้องได้มา ชมได้ฝึกปรือโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่เข้ามาร่วมแข่งขันขอคิวแข่งขันนะครับ ครับก็เสมอกันแล้วนะครับกระดานที่หนึ่ง นักสู้พเนจรสามารถเสมอกับอาจารย์ปู่ได้นะครับสามารถกันไม่ได้ เข้าสู่กระดานที่สองนะครับ เป็นยังไงกระดานที่สอง นักสู้พเนจร ได้วาดลวดลาย ยันอาจารย์ปู่ไว้ได้ กระดานที่สองเป็นยังไง อาจารย์ปู่ก็เดินไม่เดินเร็วเหมือนนักสู้ไม่เหมือนเซียนสุชาตินะเซียนสุชาติเดินเร็ว แต่อาจารย์ปู่จะเป็นจังหวะ เป็นจังหวะ เหมือน แต่ละตาแต่ละ กระดานนะคิดอย่างรอบคอบนะก่อนที่จะเดิน มาดู กระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ นักสู้พเนจรจะสามารถต้านอาจารย์ปู่ได้ไหม
อืม
เหมือนจะลำบากแล้วนี้ครับ ถ้าออกตัวนี้เหมือนจะลำบากสำหรับนักสู้พเนจรครับ นะครับนักสู้พเนจรถ้าจะเพลี่ยงพล้ำแล้วครับตัวนี้ครับ โดนแลก นะครับ โดนแลกแล้วก็ ยังแลกอีกนะครับเพื่อ ให้ได้จิตสองเข้าฮอตนะครับแลกสองแต่ได้ ทาง อาจารย์ปู่ได้เข้าฮอตนะครับนี่คือตัวอันตรายนะ เมื่ออาจารย์ปู่เข้าฮอต เป็นเรื่องนะครับ เป็นเรื่องแน่นอน จะแก้ไงครับดู เซียน นักสู้พเนจรก็เข้าฮอตได้เหมือนกันนะครับ โอ้ คราวนี้นักสู้พเนจร นะสามารถกินฮอตอาจารย์ปู่ได้นะครับ มาเลยมาสูสีกันนะครับฮอตหนึ่งตัวจะ สามารถ สกัดไม่ให้ หมากของ อาจารย์ปู่ เดิน ยังไงนะครับ ตรงนี้ ก็คงจะเสมอกัน ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ สุภเดชก็กินฟรีหนึ่งตัวแล้วก็หมากมาเสมอกันนะครับกระดานที่สองเสมอกันอีกนะครับโอ้เอากันไม่ลงนะครับ นักสู้พเนจรนี้สุดยอดนะครับที่สามารถมา ค้ำยันอาจารย์ปู่ไว้ได้โดยเสมอกันสองกระดานแล้วนะครับ มาสู่กระดานที่สาม กระดานที่สาม เป็นยังไงครับกระดานที่สาม โอ้โหนะครับ ถ้าสามารถชนะ อาจารย์ปู่ได้นะสามารถเปิดเผยชื่อได้นะครับสำหรับนักสู้พเนจรนะครับ กระดานนี้เป็นยังไง ได้กินฟรีนะฮะได้กินฟรีก็ทำให้หมากมาเสมอกันนะครับ หมากมาเสมอกันแล้วแต่ว่า เส้นทางเข้าฮอต เส้นทางเข้าฮอตของนักสู้พเนจร นะครับจะเป็นเช่นไร นักสู้พเนจรก็ แรก ตัวแรกก็ยังไม่ได้เข้าฮอต โอ้เสียทีแล้วนักสู้พเนจรนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ผิดพลาดนิดหนึ่งทำให้โอกาสนะครับโดยเนี่ยไม่มีที่ไปแล้วก็ โดนกินแล้วก็อาจารย์ปู่ขึ้นนำ 1-0 ครับ อย่างง่ายดายสำหรับ กระดานที่3นี้นะครับ กระดานที่4กระดานสุดท้าย กระดานสุดท้าย ให้นักสู้พเนจรแก้ตัวนะครับ ถ้า คือเสมอกัน2แล้วก็มาแพ้อาจารย์ปู่1นะครับ ถ้าเสมอถ้าชนะได้ในกระดานนี้นักสู้พเนจรก็จะ เป็นผู้ เสมออาจารย์ปู่ได้นะครับ แต่มาดูก่อนครับในเกมนี้ ในกระดานนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็เดินขึ้นไปสุ่มเสี่ยงสูงนะฮะ นักสู้พเนจรขึ้นไป นี่ ก็โดด แลก12ไปทางเข้าฮอตนะครับ ลองดูนะครับ จะสามารถ ทำอะไรอาจารย์ปู่ได้ขนาดไหนนะครับ อาจารย์ปู่ระดับเซียนนะครับ มีบทบาทมี การเจรจา ขู่ข่ม เยาะเย้ยถากถางเยอะเรื่อยนะครับ เป็นเทคนิคนะครับมีคำพูดคำจาเยาะเย้ยถากถาง นะครับ เอาละคราวนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ มาก็ยังสูสีกันอยู่นะครับ แต่เซียนพเนจรนักสู้พเนจรนี่ นักสู้พเนจร จะทำยังไงจะเข้าฮอต แต่ว่า อาจารย์ปู่เข้าฮอตตัวที่1แล้วนะครับ นักสู้พเนจรก็ยัง รอจังหวะและโอกาสนะครับ นักสู้พเนจรเข้าฮอตแล้ว1นะครับอาจารย์ปู่ก็เข้าฮอตตัวที่2ตรงนี้แหละครับเป็นจุดเสี่ยงแล้วนะครับจุดเสี่ยงของนักสู้พเนจร นักสู้พเนจร คิดกันพอสมควรนะครับ โอ้โดนแล้วครับนักสู้พเนจรโดนอาจารย์ปู่เล่นงาน ทำให้พ่ายแพ้2กระดานนะครับเสมอ2แพ้2ขอบคุณมากครับ